สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับครูแนนอีกแล้วนะคะ ใน Aksorn on learn ในคาบที่ผ่านมาเราก็เรียนพูดถึงการหารเนาะซึ่งที่เราเรียนกันไปเนี่ยเราก็จะมีการหารที่ตัวหารมีหนึ่งหลักใช่ไหมคะตัวหารมีสองหลักอ่าเพราะฉะนั้นคาบนี้ก็จะพูดถึงการหารที่ตัวหารมีสามหลักนั่นเอง ซึ่งเนื้อหาของคาบนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือ เรียนนะคะคณิตศาสตร์ป .สี่ เล่มหนึ่งของ Aksorn นะคะ ให้ทุกคนเปิดไปที่หน้า เก้าสิบห้า นะคะนักเรียน อ่าเราก็จะเริ่มต้นด้วยหัวข้อการหารที่ตัวหารเป็นพหุคูณของหนึ่งร้อยใช่ไหมคะอ่าเรามาทวนความรู้เดิมกันก่อนพหุคูณของหนึ่งร้อยคืออะไรคะ ก็คือจำนวนที่หนึ่งร้อยเนี่ยไปหารลงตัวใช่ไหมคะอ่าก็จะมีอะไรบ้างเอ่ยอันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะจริงๆมีเยอะมากเลยนะคะอย่างเช่นหนึ่งร้อยใช่ไหมสามร้อยสี่ร้อยเก้าร้อย อ่าจำนวนสี่จำนวนที่คุณแอนเขียนไปเนี่ยพวกนี้เนี่ยเป็นพหุคูณของหนึ่งร้อยหมดเลยใช่ไหมคะอ่าเราจะมาดูกันก่อนนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการหาผลหารนะโดยที่ตัวหารของเราเนี่ยเป็นพหุคูณของหนึ่งร้อยเนี่ยเราจะมีวิธีทำยังไงบ้างอ่าแต่ก่อนอื่นคุณแอนขอถามทวนคาบที่แล้วแล้วก่อนเนาะก็คือตอนที่เราพูดถึงการหารจำนวนที่มีสองหลักอ่าตอนนั้นเนี่ยถ้าตัวหารเป็นพหุคูณของสิบเนี่ยนักเรียนสามารถทำได้กี่วิธีคะ นักเรียนทำได้สองวิธีใช่ไหมคะวิธีแรกก็คือการหารยาวแบบที่เราเคยทำปกติเลยส่วนอีกหนึ่งวิธีวิธีที่สองเนี่ยเราจะแจกแจงพหุคูณเนี่ยออกมาเป็นจำนวนสองจำนวนคูณกันใช่ไหมคะแล้วเราก็ค่อยๆหารไปทีละขั้นตอนเนาะอ่าสำหรับการหารที่ตัวหารเป็นพหุคูณของหนึ่งร้อยเนี่ยเราก็สามารถทำได้สองวิธีเช่นกันค่ะเรามาดูวิธีแรกกันก่อนเลยเนาะวิธีแรกก็คือการหารยาวนั่นเอง ในตัวอย่างที่เก้านะคะเราต้องการหาผลหารของ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย หารด้วยหกร้อยนะคะวิธีแรกจะใช้หารยาวที่เราคุ้นเคยค่ะ นักเรียนก็ตั้งหารยาวเลยนะ อ่าแบบนี้ค่ะเช่นเดิมนะเราจะเริ่มจากหลักที่อยู่ทางซ้ายมือก็คือเลขสามนะคะแต่ว่าหกร้อยเนี่ยหารสามไม่ได้ใช่ไหมเราก็จะขยับมาเรื่อยๆนะอ่ะคุณแนนขยับมาถึงสามสิบสี่ก็หกร้อยยังหารไม่ได้อีกอ่ะสามร้อยสี่สิบแปดก็ยังหารไม่ได้นะคะอ่ะงั้นขยับมาถึงหลักนี้เลยเป็น สามพันสี่ร้อยแปดสิบ อ่าอันนี้หกร้อยหารได้นะคะทีนี้เนี่ยหกร้อยคูณอะไรเอ่ยถึงจะมีค่าใกล้เคียงกับ สามพันสี่ร้อยแปดสิบ อ่า นักเรียนสามารถท่องสูตรคูณแม่หกได้นะคะ เมื่อได้แล้วเนี่ยเราก็เติมเลขศูนย์เข้าไปอีกสองตัวเนาะ ซึ่งเมื่อคุณแนนท่องสูตรคูณแม่หกไปเนี่ยคุณแนนก็จะพบว่าหกคูณห้าเนี่ยเป็นสามสิบ พอเราเติมศูนย์เข้าไปสองตัวก็จะได้ สามพัน ซึ่งมีค่าใกล้เคียงกับ สามพันสี่ร้อยแปดสิบ เลย เพราะฉะนั้นคุณแนนเติมเลขห้านะคะ แล้วก็หกร้อยคูณห้านะคะ ได้ สามพัน ก็จะเขียนไว้ข้างล่างเนาะ จากนั้นเอา สามพันสี่ร้อยแปดสิบ ลบกับ สามพัน ใช่ไหมคะ ได้เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ อ่า แล้วเราก็ดูหลักถัดไปด้วยนะ ก็คือเลขศูนย์อีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังดู สี่พันแปดร้อย อยู่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ หกร้อย คูณอะไรได้ใกล้ๆ หรือว่าได้เท่ากับ สี่พันแปดร้อย ท่องสูตรคูณแม่หก นักเรียนจะเจอ หก คูณอะไรคะ หก คูณแปด ได้ สี่สิบแปด ใช่ไหมคะ เติมศูนย์สองตัวก็จะเป็น สี่พันแปดร้อย เป๊ะเลย เพราะฉะนั้นข้างบนจะเติมเลขแปดนะ ข้างล่างก็คือ สี่พันแปดร้อย เมื่อลบกันเนาะ ได้เศษเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้หารลงตัวใช่ไหมคะ แล้วก็ผลหารได้เท่ากับ ห้าสิบแปด อ่า แต่ว่าขอยังไม่ตรวจคำตอบนะคะ ขอเอาคำตอบเนี่ยไปเปรียบเทียบกับวิธีที่สองก่อนว่าจะได้เท่ากันหรือเปล่าเนาะ แล้วค่อยตรวจคำตอบทีเดียวเลย อ่า ไปดูวิธีที่สองกันนะคะ เนื่องจากเราเนี่ยทราบว่า หกร้อย นะคะ หกร้อย เนี่ยเกิดจาก หนึ่งร้อย คูณกับ หก นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะหาผลหารของ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย หารด้วย หกร้อย เนี่ย เราสามารถหาผลหารของ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย หารด้วย หนึ่งร้อย ก่อน หลังจากนั้นนะคะ นำผลหารที่ได้ไปหารกับ หก ต่อนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นในวงเล็บเนาะ นักเรียนจะสังเกตว่าตัวตั้งและตัวหารของเราเนี่ยมีเลขศูนย์อยู่สองตัวทั้งในตัวตั้งแล้วก็ตัวหารเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ตัดทิ้งได้เลย แสดงว่าในวงเล็บของเรานะคะ จะเหลือผลหารอยู่แค่ สามร้อยสี่สิบแปด แล้วก็หารด้วยหก ทีนี้พอถึงขั้นตอนตรงนี้เนี่ย ก็คือการหารที่ตัวหารเป็นเลขหนึ่งหลักใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถใช้การหารสั้นหรือหารยาวช่วยได้นะ และคำตอบนะออกมาจะได้ ห้าสิบแปด นะคะ เท่ากับ เท่ากับวิธีที่หนึ่งเลยเนาะ อ่า แสดงว่าคำตอบของเราเนี่ยน่าจะถูกแล้วนะ แต่เพื่อความชัวร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องตรวจคำตอบใช่ไหมคะ ตรวจคำตอบได้โดยทำยังไงนะ เอาผลหารใช่ไหมคะ คูณใครเอ่ย คูณตัวหาร มันต้องได้เท่ากับใครนะ ต้องได้เท่ากับตัวตั้งนะคะ ถึงจะแสดงว่าคำตอบของเราถูกต้อง ซึ่งอันนี้เนี่ยคูณกันได้เท่ากับตัวตั้งสวยงามเลย แสดงว่าคำตอบของเราเนี่ยถูกต้องแล้วนะคะ อ่าเรามาดูหัวข้อที่สองกันบ้างก็คือการหารที่ตัวหารเป็นจำนวนที่มีสามหลัก คราวนี้เป็นเลขสามหลักที่ไม่จำเป็นต้องเป็นพหุคูณของหนึ่งร้อยแล้วนะ เป็นเลขอะไรก็ได้เลย อย่างในตัวอย่างที่สิบเนี่ย ตัวหารเนี่ยเป็นจำนวนที่มีสามหลักใช่ไหมคะ ก็คือสามร้อยสิบห้า อ่า จะมีวิธีทำยังไงบ้างเอ่ย อันนี้คุณแอนแอบกระซิบก่อนเลยว่าวิธีทำเนี่ยคล้ายหรือแทบจะเหมือนเลยค่ะ เหมือนกับการหารที่ตัวหารเป็นจำนวนที่มีสองหลักเลยนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเตรียมกระดาษทดไว้ด้วยนะคะ เราอาจจะได้คูณเลขกันแบบค่อนข้างเยอะเลย อ่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะหาผลหารของ เจ็ดหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ หารด้วย สามร้อยสิบห้า ยังคงใช้การหารยาวนะคะ นักเรียน นักเรียนก็ตั้งการหารยาวขึ้นมาเลย ตัวหารคือ สามร้อยสิบห้า นะคะ เราก็จะเริ่มจากหลักทางซ้ายมือก่อนก็คือเลขเจ็ดเนาะ ซึ่งเลขเจ็ดเนี่ย สามร้อยสิบห้า มันหารไม่ได้นะคะ เราก็จะขยับไปเรื่อยๆเป็น เจ็ดสิบ อ่ะ เจ็ดสิบ ก็ยังไม่ได้อยู่ดี อ่ะ ขยับมาอีกเป็น เจ็ดร้อยแปด อ่ะ อันนี้ สามร้อยสิบห้า เนี่ย หาร เจ็ดร้อยแปด ได้เนาะ เพราะว่า เจ็ดร้อยแปด เนี่ยมันมีค่ามากกว่า คราวนี้ความยากก็คือ สามร้อยสิบห้า เนี่ย คูณอะไรถึงจะได้ใกล้เคียงกับ เจ็ดร้อยแปด เพราะว่า สามร้อยสิบห้า เราก็ท่องสูตรคูณไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้การคูณในแนวตั้งช่วยเรานะคะ อ่า สามร้อยสิบห้า เนี่ย นักเรียนว่าคุณแอนควรใช้เลขอะไรดี คูณกับอะไรนะถึงมีค่าใกล้ๆกับ เจ็ดร้อยแปด อ่า คุณแอนขอใช้เป็น สอง ก่อนละกันเนาะ อ่า สามร้อยสิบห้า คูณสอง เมื่อเราคูณเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้เท่ากับ หกร้อยสามสิบ อ่า คุณแอนว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละ เพราะว่าถ้าคูณสามอาจจะมากเกินไปเนาะ งั้นคุณแอนก็เขียนเลขสองข้างบนนะคะ แล้วก็เขียน หกร้อยสามสิบ ข้างล่างนะ หกร้อยสามสิบ ตรงนี้เกิดจาก สามร้อยสิบห้า คูณสอง นะคะ แล้วเราก็เอา เจ็ดร้อยแปด ลบกับ หกร้อยสามสิบ ใช่ไหมคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ เจ็ดสิบแปด เนาะ และเราก็ดูหลักถัดไปด้วยค่ะ ซึ่งก็คือเลขเจ็ดนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังดู เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด หารด้วย สามร้อยสิบห้า อยู่นะ ซึ่ง เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เนี่ย คุณแอนสังเกตดูนะคะ มันก็เกินกับ หกร้อยสามสิบ มาอยู่ ประมาณร้อยนิดๆเนาะ เพราะฉะนั้นคุณแอนยังคงใช้เป็น สามร้อยสิบห้า คูณสอง เหมือนเดิมนะ อ่ะ เขียน สอง ข้างบนนะคะ แล้วก็ข้างล่างเป็น หกร้อยสามสิบ เนาะ จากนั้นเอา เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ลบกับ หกร้อยสามสิบ ใช่ไหมคะ จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อ่า และจากนั้นเราก็ดูหลักสุดท้ายที่เหลืออยู่ของเราก็คือเลขห้า เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังดู หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า หารด้วย สามร้อยสิบห้า อยู่ อ่า แล้วคราวนี้ สามร้อยสิบห้า เนี่ย ครูแนนว่า สามร้อยสิบห้า คูณอะไรดีนะ คุณแอนขอใช้เป็นเลขห้าแล้วกันนะคะ อ่ะ เรามาลองคูณกันนะ ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า ใส่ห้าทดสอง ต่อมาห้าคูณหนึ่งเป็นห้า บวกตัวทดสองเป็นเจ็ด และหลักสุดท้ายสามคูณห้านะคะ ได้สิบห้า อ้าว ได้พอดีเป๊ะเลย ใส่เลยค่ะนักเรียนข้างบนเป็นเลขห้า ข้างล่างเป็นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ลบกันเหลือศูนย์ อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้หารลงตัวไหมคะ ข้อนี้หารลงตัวนะคะ ผลหารคือ ผลหารคือสองร้อยยี่สิบห้านะคะ อ่ะ แล้วถ้าเราตรวจคำตอบล่ะคะนักเรียน ตรวจคำตอบทำได้ยังไงนะ เอาผลหารเนาะ คูณกับตัวหารนะคะ ก็คือสองร้อยยี่สิบห้าคูณกับสามร้อยสิบห้า ถ้าเราไปคูณจำนวนนี้นะคะ เราก็จะได้เท่ากับตัวตั้งพอดี แสดงว่าเราทำถูกแล้วเนาะ อ่ะ มาดูตัวอย่างที่สิบเอ็ดกันต่อนะคะ ตัวอย่างที่สิบเอ็ดเนี่ยก็ยังเป็นการหารที่ตัวหารเนี่ยเป็นจำนวนที่มีสามหลักเนาะ ข้อนี้ตัวหารเป็นสองร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะ อ่ะ เราจะหาผลหารของ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก หารด้วยสองร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะ เราใช้วิธีเดิมเนาะก็คือใช้การหารยาวนะคะ นักเรียนตั้งหารยาวมาเลยนะ ตัวตั้งคือ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ตัวหารคือ สองร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ อ่า เริ่มแรกเลยเนาะ เราก็จะเอา สองร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยหารสาม แต่มันหารไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ขยับมาเป็น สามสิบแปด ก็ยังหารไม่ได้อยู่ดี อ่ะ ขยับมาอีกสักหลักสิ เป็น สามร้อยแปดสิบเอ็ด อ่ะ อันนี้หารได้แล้ว ทีนี้เนี่ย สองร้อยสี่สิบเอ็ด คูณอะไรถึงจะได้ค่าใกล้ๆกับ สามร้อยแปดสิบเอ็ด อันนี้คุณแอนพอจะทราบอยู่ เพราะว่า สองร้อยสี่สิบเอ็ด คูณหนึ่งเนี่ยได้ ได้ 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 สองร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ถ้า สองร้อยสี่สิบเอ็ด คูณสอง จะได้ สี่ร้อยแปดสิบสอง มันจะเกินไปเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็นเลขหนึ่งเนาะ ใส่เลขหนึ่งข้างบนแล้วข้างล่างก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วเราก็ลบกันใช่ไหม ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ ทำยังไงต่อเอ่ย ดูหลักถัดไปไปด้วยเนาะ ก็คือเลขห้านะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังดู หนึ่งพันสี่ร้อยห้า หารด้วย สองร้อยสี่สิบเอ็ด อยู่ อ่า คราวนี้ สองร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ย คูณอะไรเอ่ย ถึงจะมีค่าใกล้ๆกับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า อ่า อันนี้คุณแอนก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวขอสุ่มๆเลขดูก่อน อ่า คุณแอนขอเป็นเลขห้าดูก่อนละกัน ถ้าไม่ใช่ก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนโดยการเพิ่มลดเนาะ อ่า สองร้อยสี่สิบเอ็ด คูณห้าได้เท่าไหร่เอ่ย ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง ห้าคูณสองเป็นสิบ บวกตัวทดสองเป็นสิบสอง ได้ หนึ่งพันสองร้อยห้า นะคะ อันนี้คุณแอนไม่แน่ใจว่ามันสามารถใกล้กว่านี้ได้อีกไหม คุณแอนก็ขอคูณอีกสักหนึ่งตัวละกัน ก็คือ สองร้อยสี่สิบเอ็ด คูณหก นะคะ หกคูณหนึ่งได้หก หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่เนาะใส่สี่ทดสอง หกคูณสองเป็นสิบสองบวกตัวทดสองเป็นสี่ อันนี้คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหกมันเกินไปใช่ไหมคะเพราะว่าเราอยากได้ไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อยห้า อ่าเพราะว่านี่คือตัวตั้งของเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกใช้ไหนเอ่ย เลือกใช้สองร้อยสี่สิบเอ็ดคูณห้าใช่ไหมคะอ่ะใส่ห้าข้างบนข้างล่างก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้า ใช่ไหม จากนั้นลบกันจะได้เท่ากับสองร้อยนะคะและเราก็ดูหลักสุดท้ายก็คือเลขหก เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังสนใจ สองพันหก นะคะหารด้วยสองร้อยสี่สิบเอ็ดอยู่ อ่าคราวนี้สองร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ยคูณอะไรนะถึงจะได้ใกล้ๆกับ สองพัน นักเรียนว่าครูแนนควรใช้เลขอะไรดีคะ ครูแนนใช้เป็นเลขเก้าเลยไหมอ่าลองดูเลขเก้าก่อนเนาะ เก้าคูณหนึ่งได้เก้า เก้าคูณสี่ สามสิบหกใส่หกทดสาม เก้าคูณสองเป็นสิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบเอ็ดโอ้โหได้ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ค่ะนักเรียนมันเกินค่ะแสดงว่าครูแนนต้องลดลงมาหน่อย งั้นขอเปลี่ยนจากเลขเก้าเป็นเลขแปดละกันอ่าสองร้อยสี่สิบเอ็ดคูณแปดนะคะแปดคูณหนึ่งได้แปด แปดคูณสี่ได้สามสิบสองนะ แปดคูณสองเป็นสิบหก สิบหกบวกตัวทดสามเป็นสิบเก้าอ่าอันนี้แหละโอเคแล้วเพราะว่าไม่เกิน สองพันหกร้อย ด้วยเพราะฉะนั้นเราจะเขียนแปดข้างบนนะคะแล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ข้างล่างนะแล้วก็ลบกันใช่ไหมคะจะได้เท่าไหร่เอ่ย อันนี้ เราลบไม่ได้เราก็ต้องใช้การกระจายเนาะหกเนี่ยลบแปดไม่ได้ก็ต้องกระจายจากหลักที่อยู่ทางซ้ายมือแต่ว่าหลักทางซ้ายมือเป็นเลขอะไรเลขศูนย์เนาะก็ลบไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องขยับไปอีกหลักหนึ่งเนาะหลักร้อยก็เป็นเลขศูนย์ก็กระจายให้เพื่อนไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องกระจายมาจากหลักพันละค่ะ หลักพันเนาะมีสองกระจายให้เพื่อนไปก็เหลือหนึ่งนะคะ แล้วก็หลักร้อยเนี่ย อันนี้เพื่อนกระจายให้มาตัวเองก็จะมีสิบเนาะแต่ว่าก็ต้องกระจายให้เพื่อนที่อยู่ทางขวามือเพราะฉะนั้นก็ต้องเหลือเก้าหลักสิบนะคะจากตอนแรกมีศูนย์เพื่อนกระจายกระจายมาให้ก็จะเป็นสิบแล้วก็กระจายไปให้หลักหน่วยนะก็จะเหลือเก้าแล้วก็หลักหน่วยก็จะมีอยู่สิบหกนะคะสิบหกลบแปดได้แปดส่วนหลักสิบเนี่ยเก้าลบสองได้เจ็ด หลักร้อยคือเก้าลบเก้าได้ศูนย์แล้วก็หลักพันหนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์เพราะฉะนั้นข้อนี้เศษเหลืออยู่เจ็ดสิบแปดนะคะนักเรียน แสดงว่าข้อนี้ผลหารคือหนึ่ง ร้อยห้าสิบแปดนะคะ แล้วก็มีเศษใช่ไหม เศษเจ็ดสิบแปดนะคะ อ่า เมื่อเราได้คำตอบแล้ว เราต้องทำอะไร เราต้องตรวจคำตอบนะ เพื่อดูว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะ ตรวจคำตอบถ้าแบบมีเศษต้องทำยังไงคะนักเรียน ตอนแรกทำเหมือนเดิมเนาะ เอาผลหารก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคูณกับตัวหาร จากนั้นเอาไปทำอะไรกับเศษคะ เอาไปบวกเศษก็คือบวกเจ็ดสิบแปดเนาะ ถ้าเราไปคิดเลขตรงนี้นะคะ เราจะได้ว่ามันจะมีค่าเท่ากับตัวตั้งเลยนะ แสดงว่าคำตอบของเราก็ถูกต้องนะคะนักเรียน อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการหารวันนี้ เราพูดถึงการหารที่ตัวหารเป็นจำนวนที่มีสามหลักใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเรียนการหารมีตัวหารเนี่ยมีหนึ่งหลัก ตัวหารเนี่ยมีสองหลัก ตัวหารมีสามหลัก ไม่ว่าตัวหารจะมีกี่หลักเนี่ยเราก็ใช้วิธีเดียวกันเนาะ ก็คือการหารยาว สำหรับหลักการหารยาวก็ทำเหมือนกันทุกแบบเลย ก็คือเราจะเริ่มจากหลักทางซ้ายมือใช่ไหมคะ แล้วค่อยๆขยับขยับมาเรื่อยๆเนาะ ทีนี้ในระหว่างที่เราหารเนี่ยเราก็จะมีการลบเลขด้วย อ่า แสดงว่าถ้าใครลืมเรื่องลบเลขนะ ก็อย่าลืมไปทบทวนตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ลบเลขเป็นแล้วก็อย่าสะเพร่าเวลาทำโจทย์นะ ไม่งั้นหนูจะหารเลขผิดนะคะนักเรียน อ่า สำหรับคาบนี้เนี่ยคุณแอนฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่คาบหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education